วันนี้อาตมาจะมาสนทนาธรรมในเรื่องที่หลายท่านอาจจะยังมีความสงสัยอยู่ นั่นคือเรื่องของการเจริญกรรมฐานในอิริยาบถทั้งสี่และนั่งแบบไหนจึงจะถูกต้อง หลายท่านอาจจะติดภาพว่า การทำกรรมฐานนั้นต้องนั่งขัดสมาธิเท่านั้น หรือต้องอยู่ในท่าทางที่สงบนิ่ง ซึ่งอาตมาจะขอเรียนว่า นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น สิ่งแรกที่หลวงพี่อยากจะทำความเข้าใจกับญาติโยมก็คือ การเจริญพระกรรมฐานนั้น เราสามารถกระทำได้ในอิริยาบถทั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นนั่ง ยืน เดิน หรือนอน ขอเพียงให้จิตของเรานั้นตั้งมั่น มีสติอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ผลบุญที่เกิดขึ้นนั้นเสมอกันทุกประการเลยนะโยม หากเรานั่งไปแล้ว รู้สึกไม่สบาย เมื่อยล้า ก็สามารถเปลี่ยนอิริยาบถได้ จะลุกขึ้นยืน เดินจงกรม หรือจะเอนกายนอนก็ได้เช่นกัน ขอเพียงให้มีสติอยู่กับลมหายใจ หรืออารมณ์กรรมฐานที่เราภาวนาอยู่เสมอ แต่ก็ต้องย้ำเตือนว่าเป็นการเดินอย่างมีสติ ไม่ใช่การวิ่งอย่างเร่งรีบนะโยม เพราะนั่นอาจจะทำให้จิตว้าวุ่นได้ ส่วนคำถามที่ว่านั่งแบบไหนถึงจะถูกต้อง หรือนอนท่าไหนถึงจะถูกต้องคำตอบที่เรียบง่ายที่สุดก็คือท่าที่ท่านรู้สึกสบายที่สุด นั่นแหละคือท่าที่ถูกต้อง หากโยมนั่งพับเพียบแล้วสบาย ก็พับเพียบไป หากนั่งขัดสมาธิแล้วไม่ปวดไม่เมื่อย ก็ขัดสมาธิได้ หรือถ้านั่งบนเก้าอี้แล้วผ่อนคลาย หรือแม้แต่นอนตะแคงซ้าย ขวา หรือนอนหงายก็ตามแต่ ขอเพียงให้กายของเราไม่ฝืน ไม่เครียด เพราะเมื่อกายสบาย ใจก็จะสงบได้ง่ายขึ้น ดังที่พระพุทธองค์เองก็มิได้ทรงกำหนดตายตัวว่าต้องนั่งเท่านั้น ดังปรากฏในพระสูตรหลายแห่งที่พระองค์ทรงแสดงธรรม และทรงอนุญาตให้พระภิกษุเจริญภาวนาได้ในท่าทางที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของตน เพื่อให้การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นไปได้โดยไม่ทอดทิ้ง ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกถึงพระภิกษุรูปหนึ่งที่อาพาธหนักไม่สามารถนั่งหรือเดินได้สะดวก แต่ท่านก็ได้เพียรเจริญกรรมฐานในท่านอนจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ แสดงให้เห็นว่าหัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่กาย แต่อยู่ที่ใจจริง ๆ โดยสรุปแล้ว ญาติโยมเอ๋ย หัวใจสำคัญของการเจริญกรรมฐานนั้น หาใช่การฝึกที่กายของเราให้อยู่ในท่าทางที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่คือการฝึกที่ใจของเราต่างหาก ให้ใจมีความสงบตั้งมั่น และเห็นตามความเป็นจริง ขอเพียงใจของเราไม่ทอดทิ้งการภาวนา ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด นั่นคือการเจริญกรรมฐานที่แท้จริง หวังว่าธรรมะในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ขอสวัสดี